ในวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 โรงเรียนจอมแก้ววิทยา นำโดยนายพฤษพล กว้างนอก ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครูและบุคลากรโรงเรียนจอมแก้ววิทยา รับการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ภาคเรียนที่ 1/2565 จากคณะกรรมการนิเทศติดตามของสพป.ชัยภูมิเขต 3 นำโดยนายวีรพงษ์ จันตี ประธานกรรมการ นายดุลยวิทย์ ภูมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสลาประชารัฐ และนางภาณินี ศรีทัศน์ ศึกษานิเทศก์ สพป.ชัยภูมิเขต 3 พร้อมด้วยผู้บริหารเครือข่ายโรงเรียนบึงชวน โดยได้เข้าเยี่ยมชมการทดสอบการอ่านตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 พร้อมให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ทั้งนี้ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการที่เป็นประโยชน์เพื่อนำมาปรับใช้ให้เหมาะสม และได้เน้นย้ำในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โรงเรียนจอมแก้ววิทยาขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศเตรียมความพร้อมทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้
อาหารกุญแจ ชีวิต กฎหมาย
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย